ไม่บอกเขาก่อนอะเออ
I wanted to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't leave my side.
แป๊บครับ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่จ้าเต้าขอบคุณครับ ธนาเดี๋ยวเราออกให้นะโอเคครับ ธนาพี่พูด ไม่คล่องช้าๆโอเค
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ผมเบอร์หนึ่ง ครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อีกแล้ว โอ้อะไรอ่ะโอ้โห
โยนมาโยนกลับ
งอมแล้วคนดู ก็แบบมันตี้มันเต็มแล้วเนาะคนดู
โยนมาโยนกลับนะครับ
ไม่รู้จะพูดอ่ะ ไม่รู้จะพูดไงให้คนดูเข้าใจอ่ะมันตี้มันเต็มแล้วจริงๆอ่ะเปล่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
คนเยอะคนเยอะ
โดดแถวๆนี้ไม่น่า จะรอดนะเขา โดดแถวๆนี้ไม่น่ารอดอ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรอ่ะคนดูเขาไม่ได้ทำอะไรผิดคนดูก็งอมมาดู เขาทำอะไรผิดเอ่ยบอกมาดิเขาทำอะไรผิดกันแน่อะทำไมคนดูงอมขนาดนี้ เขายังไม่ได้ทำอะไรให้คนดูเลยด้วยซ้ำคนดูก็มางอมเออ เขารู้สึกแบบ คนดูไม่รักเขาแล้วอะเออ ชอบงอมกันเกินปุยมุ้ย งอมอย่างกับว่าไม่เคยงอมเขาเลยอะเออ
เรียบร้อย
เอาคนดูก็ไม่มาช่วยกันเลยเนาะเออ เกมหน้าผมขอเล่นอีกเกมนะคะพี่ได้ถ้าเกิดว่าน้องเว้นเกมพี่ก็ให้หนูเล่นด้วย
Almost as exhilarating as linking with the internet. Almost.
นานจังเลยน้องแกบอกว่าจะไปแต่ก็หายไปเลยหายไปตั้งแต่หมดทะเลทรายและ ได้แค่นอนดู โอ้ยเนาะ หายไปเลยน้องคนเมื่อกี้แบบตั้งแต่โหมดทะเลทรายแล้วบอกว่าจะแบะบอกว่าจะเปแล้วแบบหายไปเลย เออหายไปเลย หาข้ออ้างแล้วก็หนีไปเลยคนดู ฝากชุบที พี่หนูเจอโป
Hitless mission accepted.
ไม่มียาคนดู
Hitless mission accepted.
คนดูไอ้เขาไม่มียานะ เอามันเลย เขายิงทะลุไอ้วอหนู
เจอแล้ว
คนดู ไม่ไหวแล้วพี่ไม่มียาดิ
คนเยอะเกินไปแล้ว
คนดูมาช่วยหน่อยเร็วเบอร์2กับเบอร์3ช่วยกันหน่อย
คนเยอะคนเยอะ
ไม่น่าจะได้คิวนะพี่แต่ อีกคิวนึงไม่น่าจะได้ เพราะว่าเพื่อนมันน่าจะชุบก่อน
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
เอาได้เฉยเลย ได้คิวเฉย นึกว่าจะไม่ได้แล้ว เด็ดเนาะจริง หนูไปชุบก่อนก็ได้นะ แบบ ไปชุบสัก2คนอะชุบได้อยู่ ถ้าเกมนี้โชคดีอาจจะได้ชุบ100เหรียญ
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
600หรอ
Almost.
คนดู พี่บอกว่าให้ชุบประมาณ400ถึง100เหรียญอะเออ มีตัวคนดูพี่คนดูมีตัวนะเมื่อกี้มันแบบ
อุ๊ย
ตรงนี้มีเอ้ยนี่ไงมันอยู่บนนี้นี่เห็นเลยเมื่อกี้ มันอยู่บนเนี้ยมันไม่ลงมาด้วยเมื่อกี้ เห็น ไม่ใช่ไม่เห็นดิ เองอยู่บนนี้แบบไม่รอดหรอกดู ดุกดิกดุกดิกอยู่บนนั้นน่ะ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 เห็นไหม
ยิงมาแต่ข้างบน
มันหนีมันหนี เดี๋ยวพี่ไปชุบสักคนก่อนไม่น่ารอดนะ
I will ensure the Yagami name lives on.
พี่ชุบ เลย เร็วเร็วเร็ว มันจะมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง โอ้โห แต่ดีนะ
รอดรอด
กำลังบอกว่าจะไม่โดนแบบโดนเฉย น้อง โหใจเย็นก่อน โอ้โห เขาจัด ได้ทีนี่แบบเอาใหญ่เลยนะ พี่ชุบน้องกางเกงลายสก๊อตขึ้นมาเผื่อเขาแบบจะช่วยอะไรทีมได้บ้าง ช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆชุบขึ้นมาเราก็ต้องรับผิดชอบอ่ะ400 เหรียญหนึ่งคนหนู ยังไม่หมดเวลา กำลังบอกว่าอย่าชุบพี่หนูก็ยังจะชุบพี่กำลังจะบอกว่าอย่าชุบพี่หนูก็ยังจะชุบเนาะ
พี่อะไรเสียงเด็กจังเลยอะ
น้องเต้าแบบไม่ต้องชุบพี่ก็ได้มั้ง เก็บเหรียญได้กี่เหรียญแล้วเนี่ย มีเสียงตีน
ร้อย
กำลังจะบอกมีเสียงตีนก็คือแบบ ซ้ำเลย ดาวไวมากน้องโคตรไวอะ สกาอัพเวลปะเนี่ย จริงด้วย สกาอัพเวลจริงๆด้วย แต่น้องเขาน่าจะยังอัพไม่ถึงสุดๆนะ ชุบชุบชุบหนู อีกเลย อันนี้มันกี่รอบแล้วเนี่ยโอ้โหหนูอันนี้มันกี่รอบแล้วเว้ย
เรียบร้อย
แบบง
เดอะแบกเดอะแบก
งแป๊บว่าแบบกำลังจะบอกว่าห้ามชุบก็ชุบเลย ชุบแบบไม่เกรงใจใคร มีตัวมาวิ่งวิ่งเข้าบ้านก่อน เร็ว
เรียบร้อย
เฮ้ย นี่โอ้โห งัดหัวมันงัดหัวพี่เลยอ่ะโอ้